อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันจันทร์ที่ 18 นะครับ กันยายน พ.ศ. 2566 ขณะนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มเท่าไหร่แล้วเนี่ยนะครับ 2 ทุ่มเท่าไหร่ ตอนแรกว่าจะไม่ลงคลิปแล้ว 2 ทุ่ม 24พอดีลูกค้าเจ้าใหม่นะครับ เจ้าใหม่เจ้า ชื่ออะไรเนี่ย เดี๋ยวบังโตดูแป๊บหนึ่งนะครับ เจ้าคุณลัคนานะครับ ลูกค้าเจ้าใหม่มาบอกว่าขอดูแดงอุดมทรัพย์แล้วก็ อะไรนะแม่บางโตก็ ลืมอ่ะเดี๋ยวดูในนี้ก่อนขอดูแดงอุดมทรัพย์แล้วก็ อะไรอ่ะเนี่ย แดงอุดมทรัพย์แล้วก็ขาวดอกซ้อนเหลืองดอกซ้อนนะครับต้นใหญ่ นะครับเดี๋ยวบางโตลงคลิปให้ดูก็ถือโอกาสเลยวันนี้มีแค่2เจ้าครับถอนเพราะว่า บางโตไม่ได้ลงลายต้นนะลูกค้าก็เลยเมินๆนี่ ตัวนี้300ค่าส่ง60ใครจะเอาทักมานะครับแดงพญาเพิ่มทรัพย์ต่อญี่ปุ่นทรงสูงนะครับนี่ยังมีนะชุดที่1นี่ สวยไม้แฟนซีโขดใหญ่เต็มกระถางทรงสวย ชุดที่2นี่ก็สวย นะครับก็ดูคลิปตอนกลางวันแล้วก็นี่มีดอกขาวด้วยนี่ขาว นะครับ แล้วก็ชุดที่4นะครับนี่ชุดที่4ก็สวยใหญ่ไม้ทุกต้นมึงโตบอกเลยใหญ่ นะครับอ่ะมาดูถอนไม้ให้พี่เดือน เอาเพชรบ้านนาต้นละ500ไปแล้วนะครับ ต้นนี้ไปแล้วเหลือต้นละ1,000กับต้นละ2,000นะครับ นี่ของพี่เดือน โอ้ยมาเร่งมาเท่งนะครับมาเร่งมาเท่งเลยนะครับนี่
เอาไว้นะคะ
นะครับไปแล้วนะครับแล้วก็ของคุณพี่
จึงได้สั่ง
อ่ะบางโตลืมดูอีกแล้วนะครับขออภัยจริงๆครับบางทีบางโตก็จำไม่ค่อยได้หรอกครับลูกค้าบางโตจำลูกค้าไม่ค่อยได้จริงๆนะของคุณพี่
นี้เป็นต้นไปค่ะ จะเปิดให้บริการ
ของป้าพรนะครับ3ต้นขอเหลืองเยอะๆนี่ขอเหลืองนะครับนี่มีเหลืองตัวนี้ด้วยอันนี้ก็เหลืองนะมีเหลืองทั้ง3ต้นเลยครับแล้วก็หลากหลายนะครับหลากหลายเป็นไม้แฟนซีดูโคด
ได้เปิดเผยภายหลัง
เนี่ยดูโคด ไม่ได้ขี้เหร่เลยครับไม้บางโตต้นใหญ่เต็มกระถางรากเยอะนะครับสมบูรณ์ นะครับใครต้องการน้ำมันเหลืองแม่อ้อยก็ ขวดละ100ครับไม่มีค่าจัดส่งทางพัสดุไปรษณีย์นะครับบางโตออกค่าจัดส่งให้10ขวดแถม2นะครับก็สรรพคุณก็รู้ๆกันอยู่ น้ำมันเขียวก็ยังไม่ได้ยังไม่พร้อมนะครับแล้วก็มีฮอร์โมนเร่งรากขวดละ170ขอค่าส่งขวดละ50นะครับใครที่รับ ต้นไม้รับอะไรรับเครื่องปลูกรับอะไรด้วยก็ไปไม่คิดค่าส่งแล้วก็ตุ๊กตาหัวย่านะครับตัวละ50บาทค่าส่งเหมาจ่ายตัวละ ค่าส่งเหมาจ่าย40บาทนะครับนี่ ได้หัวย่าแบบนี้นี่2 อาทิตย์แล้วนะครับนี่นะครับอันนี้นี่ไม่ค่อยจะรุ่งเลยต้นนี้นะครับไม่ค่อยจะได้ให้น้ำเท่าไหร่เพราะอยู่ที่เขตทุ่งครูมันรดน้ำบ่อยไม่ได้อันนี้อยู่ที่ร้าน ขนาดโดนหนูแทะนะเนี่ย นะครับใครชอบก็ทักมา ก็วันนี้ขอบคุณพี่วารุณีนะครับนี่ต้นนี้ต้นหนึ่งเดี๋ยวพี่วารุณีมาเอานะครับก็ถอนลงเรียบร้อย นะครับต้นใหญ่ต้นสวย นะครับนี่ นะครับก็มีเหลือตอนนี้เหลือสตาร์พิงก็เหลืออีกต้นหนึ่งเหลือต้นละ 2,500 อีกต้นหนึ่งนะครับใครจะเอาก็ทักมาเนี่ย ต้นละ 2,500 เนี่ยพอพุ่มทรงมันครบบางโตก็ขาย 3,000 นะอันนี้คือบางโตขายเริ่มต้นให้ก่อนเลย 2,500 ถูกๆนี่กระถาง18 นิ้วนะเนี่ย นี่กระถาง18 นิ้วนะนี่คือกระถาง60 เซนนะเนี่ย อันนี้มันใหญ่มากมันลง18 นิ้วไม่ได้มันเต็มอันนี้18 นิ้วนะเป็นกระถาง18 นิ้วนะอันนี้ต้นหนึ่ง60 เซน นี่ นะครับนี่ใครเดี๋ยว แล้วก็มีนี่3ต้น500ใบด่างหินอ่อน ใบด่างหินอ่อน3ต้น500อันนี้ก็เหมือนกัน3ต้น500 7ต้นพันคะเขาได้นะ มันมีแดงตัวเนี้ยนี่ แดงพญาเพิ่มทรัพย์เนี่ยเห็นเปล่านี่มันอยู่กับตอยักษ์มันใหญ่ขึ้น นี่แล้วก็มีสีนี้ เนี่ยหนึ่งกิ่งเนี่ยมันจะเสียบ2อย่างนี่หนึ่งต้นจะมี2อย่างนะแบบนี้นะรับประกันสวยเนี่ย หนึ่งต้นจะเป็น2อย่างอย่างนี้เป็นแดงพญาเพิ่มทรัพย์ข้างหนึ่งแล้วก็เป็นสีชมพูข้างหนึ่ง นะครับ อันนี้3ต้น500 7ต้นพันค่าส่ง100 3ต้น500ก็ค่าส่ง อะไรนะ3ต้น500ค่าส่ง60เอานี่ติดดอกช้าเหลือเกินบางโตขายเหมาใครจะเอาทักมาเด้อ นะครับขาย14ต้นพันเลย นะครับขาย14ต้นพัน ไม้กระถาง8นิ้วใหญ่ๆสวยๆนะขาย14ต้นพันนะดูดิ เนี่ยขาย14ต้นพันค่าส่งมาให้บางโต100 EMS นะ ต้นใหญ่ต้นสวยเลยนะครับขายหมดไปดอกมันมาช้าเพราะหน้าฝนน่ะใบมันจะเยอะดอกมันจะน้อย เนี่ยมันไม่มันแทงยอดนะครับมันแทงยอดดอกมันมาช้าไอ้ดอกที่กำลังจะมาก็ดันโรย นะครับนี่มีตัวนี้ด้วยสวยด้วยนี่ นะครับดอกที่จะมาก็โรยนะครับมันไม่ยอมแทงดอกเพราะว่าไม้มันโดนไม้มันเข้าฝนนะไม้มันฝนตกบ่อยไม้มันก็จะสลัดดอกแทงใบบางตัวก็ขายเหมาแล้วกันคะสีคะลายคะแบบคะดอก เนี่ย14ต้นพันเอาค่าส่ง EMS มาให้บางโต100นะครับไม่มีกำไรหรอกขายไปอย่างนั้นแหละ นะครับขายให้มันแบบได้ขายอะนะครับไม่งั้นมันอยู่แล้วกิ่งก็ยาวขึ้นจะตัดทดก็เสียดาย นะครับมีแดงอุดมทรัพย์ต้นนี้ เอาไล่จากไซส์นี้ไปเลยนะ นี่มีแดงอุดมทรัพย์ต้นนี้นะครับก็ต้นใหญ่อันนี้กระถางมังกร ทองนูนนะครับ2ปี๊บนะครับมีแดงอุดมทรัพย์ต้นนี้ ก็ขอ 2,000 ค่าส่ง100แล้วก็มีต้นนี้อันนี้มันเสียบเตี้ยนะอันนี้ก็ขอ 2,000 อันนี้โขดจะใหญ่กว่า อันนี้แต่ก่อนขาย 3,000 แต่ว่า พอยกขึ้นมาแล้วมันมีรอยลากตรงนี้นะครับมันมีรอยลากแต่มันหลายปีแล้วแหละนะครับเนื้อมันก็จะเต็มอยู่แล้วเนี่ย แล้วติดฝักหนึ่งอันนี้บางตัวก็ขอ 2,000 นะครับนี่ ต้นละ 2,000 ค่าส่งก็เอามาต้นละ100แล้วก็มีแดงอุดมทรัพย์ต้นนี้ นะครับนี่ขอ 5,000 มีลูกไม้สีเหลือง เหลืองทองและข้างในเป็นสีชมพูเนี่ยมีลูกไม้ตัวนี้ก็มีอยู่แค่นี้มีกิ่งอยู่แค่นี้ ก็เอามาเหน็บไว้เพื่อว่าเผื่อลูกค้าจะเอาไปทำเป็นต้นแม่ นะครับนี่มีแดงอุดมทรัพย์ต้นนี้นี่ ดอกดูก่อนเลยนะครับดอกเยอะโอ้โหมาเต็มมาเต็มแดงอุดมทรัพย์ต้นนี้ขอ 5,000 ค่าส่งก็300นะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับอันนี้เป็นแดงอุดมทรัพย์ตัวแรกหรือแดงประเสริฐศรี อันนี้ <coughs> เนี่ยครับนี่เป็นโอ้ยอยู่ไหนเดินเลยนี่เป็นแดงอุดมทรัพย์ตัวแรกหรือแดงประเสริฐศรีนะครับนี่แต่ก็มีเล็มข้างหน้าเป็นแดงพญาเพิ่มทรัพย์ นะครับนี่เป็นแดงเนี่ยเป็นแดงอุดมทรัพย์หรือแดงประเสริฐศรี นะครับเป็นแดงอุดมทรัพย์ตัวแรกนะครับนี่ต้นที่5นี้ก็ขอ 1,500 นะครับแล้วก็ อันไหนว่าอ่ะอันนี้ นะครับเอาแต่แดงอุดมทรัพย์ใช่ไหมอ๋อนี่แล้วก็มีต้นนี้ต้นหน้านี่ขอ 15,000นะครับ 15,000อันนี้มารับเองนะไม่ส่งนะเพราะว่าไม่รู้จะส่งยังไง นะครับอันนี้ขอ 15,000นะครับนี่ นะครับเต็มกระถาง8ปี๊บต้องไปขึ้น10ปี๊บแล้วเดี๋ยวสิ้นเดือนเนี้ยประมาณสิ้นเดือนเนี้ยต้นเดือนหน้าจะย้ายใส่กระถางเมตร นะครับมันเต็ม80เซนแล้วนะครับ แล้วก็อะไรนะขาวดอกซ้อนขาวดอกซ้อนมีต้นนี้ ต้นนี้ขอ 1,500 ก็แคปหน้าจอแล้วกันนะครับนี่ต้นนี้ขอ 1,500 นี่ เสียบสวยต้นใหญ่นะครับนี่ดอกซ้อนตรงนี้นะดอกใหญ่นี่ต้นนี้ขอ 1,500 ค่าส่ง100นะครับต้นนี้ ใหญ่เบอเริ่มมาเท่งเลยต้นนี้ขอ 3,000 อันนี้เป็นตอขุดนะ ตอขุดนี่ นะครับดอกใหญ่สวยนี่ ดอกเพิ่งจะเริ่มมานี่ นะครับนี่ ดอกใหญ่สวยมากใช้ได้เลยนะครับนี่ นะครับนี่นะครับนี่เป็นตัวเดียวกับตัวนั้นแต่อันนี้ขวดใหญ่ อันนี้เป็นรอยตัดแต่งเพราะกิ่งมันวิ่งใช้ไม่ได้กิ่งวิ่งผิดทิศไปหน่อย ขึ้นมาแล้วงอไปทางอื่นใช้ไม่ได้นะครับก็ต้องตัดออกนะครับ นี่ ต้นนี้ขอ 3,000 แล้วก็ต้นนี้เป็นตอ อะไรนะ เป็นตอญี่ปุ่นทรงสูงทำทรงบอนไซทำลีลาเล่นรากไว้อันนี้ขอ 2,000 นะครับอันนี้ขอ 2,000 แล้วก็ขาวอันไหนกะ หมดแล้วมั้งขาวมีแค่นั้นแหละนะครับขาวหมดแล้วแล้วก็เหลือง ก็มีต้นนี้ นี่ใหญ่โคตรๆเลยนะครับเหลืองทรัพย์เจริญเบอร์2นะครับนี่ต้นนี้ใหญ่มากอันนี้ก็ขอแค่ 2,500 นะครับขอแค่ 2,500 นะครับนี่ขอแค่ 2,500 ต้นนี้ นะครับแล้วก็เหลืองเพิ่มทรัพย์เวอร์ชั่น2อันนี้ขอ 2,000 นะครับแต่มีชมพูแซมด้วยนะครับชมพูผีเสื้อแล้วก็ชมพูลูกไม้ตัวนั้นลูกไม้ตัวนี้ชมพูตัวนี้ ชมพูลูกไม้ตัวนี้นะครับแซมไปด้วยนะครับก็มี อันนี้ดอกเหลืองเนาะ แล้วก็ไหนอีก ขาวก็เหลืองก็มีแค่นี้ครับมีแค่นี้มีไม่เยอะหรอกไม้มันมาแล้วก็ ลงขายแป๊บเดียวลูกค้าก็รับไปแล้วนะครับใครอันไหนที่รับก็บางตัวก็เอาไปเก็บไว้ตรงนั้นแล้วก็มีอ๋อนี่ต้นหนึ่ง เหลืองแสงจันทร์ก็ไม่มีแล้วนะมีต้นเดียวละ นะครับเดี๋ยวพาไปดูเหลืองแสงจันทร์ เหลืองแสงจันทร์ก็มีต้นเดียวแล้วนี่ เหลืองแสงจันทร์ก็มีต้นนี้ นะครับเหลืองแสงจันทร์ก็มีต้นนี้ขอ 2,000 ค่าส่งก็200นะครับอันนี้เพิ่งจะเสียบได้ เท่าไหร่นะ11 เดือนนะครับเนี่ย11 เดือน นะครับก็มีต้นนี้เหลืองแสงจันทร์ นะครับมีอีกไหม ตัวบางตัวต้องคิดไปบางตัวจำไม่ค่อยได้อ่ะ แล้วก็มีนี่มีเหลืองนี้ต้นหนึ่งนี่ เหลืองซับเจริญเบอร์2นี่ อันนี้เป็นตอลีลา อันนี้ก็สวยนี่โอ้โหขดใหญ่เต็มเลยนี่ตอลีลา ใหญ่เต็มเลยอันนี้ขอ 1,500 นะครับชอบต้นไหนก็แคปหน้าจอมาแล้วกัน นะครับคุณตะเกียะนะครับก็ชอบต้นไหนก็แคปหน้าจอมาแล้วกัน ขอ 1,500 แล้วก็มีนี่เหลืองระฆังทองนี่เหลืองระฆังทองนี่เป็นตอลีลาเล่นลากทรงบอนไซอันนี้ก็ขอ 2,000 นะครับนี่ก็ขอ 2,000 นะครับก็ นอกนั้นก็ไม่มีละนะครับไม่มีเหลืองแล้วครับเหลืองมันมาเหลืองนี่มาแป๊บเดียวไปจริงๆนะมาแป๊บเดียวไปมาแป๊บเดียวไปนะครับคนชอบเหลือง แล้วเหลืองซับเจริญอ่ะมันเป็นเหลืองที่เหลืองเบอร์2อ่ะมันเป็นเหลืองที่เหลืองต้ออ้อแล้วก็นี่ ยักษ์ไม้ยักษ์นี่เพชรหน้าวังนี่ไม้ยักษ์เพชรหน้าวังเสียบเหลืองซับเจริญเบอร์2นี่ นะครับนี่โอ้ย วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยตกแต่เมื่อคืนแล้วนี่มีแววนะเนี่ยมีแววจะตกอย่างนี้เนี่ยบางโตว่ามันตกแน่ๆเลยนะครับเพราะว่ามันมีแววตั้งแต่เย็นละ นี่เหลืองซับเจริญต้นหนึ่งนี่ก็ขอ 1,500 เหมือนกัน นะครับชอบต้นไหนก็แคปหน้าจอมาขาวนี่มีแค่นี้มีแค่3ต้นนี้ นะครับเพราะขาวมาเท่าไหร่ก็หมดนะครับนี่ก็แล้วก็มีต้นนี้ จริงๆต้นนี้มันขาย 3,000 นะแต่พอดีว่าบางโตบอกขายลูกค้าเจ้าหนึ่งที่บางโตยกเลิกไปอ่ะแค่ 2,000 บางโตก็ไม่อยากจะอะไรมากมายใครจะเอาก็เดี๋ยวพ้น เอาไงดีวะ พ้นวัน พรุ่งนี้มะรืนเนี่ยบางโตก็ขอกลับราคาเดิมแล้วเพราะมันขายราคานี้แล้วบางโตอึดอัดอ่ะเพราะว่าไม้มันทำมากว่าจะได้อ่ะ นะครับขาย 2,000 นี่มันแทบจะไม่ได้อะไรเลยนะมันไม่ได้อะไรเลยแหละเนี่ยอย่างต้นเนี้ยขายแค่ 2,000 มันจริงๆมัน 2,500 อันเนี้ยมัน 3,000 มันใหญ่มากมันสูงใหญ่นะเนี่ยมันสูงใหญ่เลย มันสูงใหญ่แล้วมันเป็นทรงลีลา ทรงแบบบอนไซเลยอ่ะเนี่ยทำตำแหน่งกิ่งเนี่ยเปิดหน้าไม้เนี่ยใครที่เลี้ยงไม้บอนไซเนี่ยก็จะรู้ว่ามันทำแบบเนี้ยเนี่ย มันใช่เลยแหละนะครับเนี่ย เปิดตำแหน่งกิ่งแบบนี้ไว้เนี่ยนะครับเนี่ยมันเป็นไม้ทรงแบบนี้เลยเปิดหน้าไม้ซ้ายขวา1 2 3 4 5เนี่ย นะครับก็ เนี่ยเดี๋ยวเอาเป็นว่าคืนนี้ละกันคืนนี้ละกันสุดพอเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ ขอเป็น 3,000 ราคาเดิมแล้วกันนะครับอันนี้ก็เหมือนกันขอคืนนี้คืนเดียว นะครับมีชมพูตัวนี้มีห่อซับมีเหลือง นะครับมีห่อซับมีเหลืองนะครับสวยๆเลยแหละสวยๆเลยนี่ต้นนี้ตอลีลานะ เนี่ยวันนี้คืนนี้ถึงเที่ยงคืนเนี่ยก็ขอแค่ 2,000 เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะขยับเป็น 2,500 เหมือนเดิมแล้วนะอันนี้ก็ขยับเป็น 3,000 เหมือนเดิมแล้วนะ อันนี้พรุ่งนี้ก็บางตัวก็ขาย 3,000 เหมือนเดิมแล้วนะเพราะว่า มันเหมือนกับมันตอนนั้นบางโตขายตอนที่บางโตจะเอาเงินมาจ่ายค่ารถ มันได้ค่ารถค่าอะไรเรียบร้อยบางโตก็อันต้นไหนที่ลูกค้ารับไปแล้วก็แล้วกันก็ขายกันถูกๆไป นะครับอย่างของคุณป้าวารุณีตะเกียต้นตะเกียก็เอาไป 2,500 เองปกติบางโตขาย 3,000 นะครับ พรุ่งนี้บางโตก็จะขายราคาปกติแล้วนะขายราคาเดิมแล้วนะครับอย่าอะไรกับอย่าว่าบางโตเลยเพราะว่า ไอ้ 2,500 เนี่ยกำไรมันน้อยมากหักค่าส่งค่าอะไรนู่นนี่นั่นมันเหลือกำไรแค่200 200 กว่าบาทโอ้โห ต้นไม้ต้นหนึ่งอะต้องใหญ่เนี่ย ปลูกเลี้ยงเนี่ยกว่าจะเสียบได้กิ่งขนาดนี้เป็นปีอ่ะ11 เดือนน่ะ นะครับเนี่ยกว่ามันจะได้ทรงอย่างเงี้ยต้องทำต้องอะไรเท่าไหร่ได้กำไร200อย่างเงี้ย250อย่างเงี้ยโอ้โหมันไม่ไหวอ่ะบางโตขายไปบางโตก็สะเทือนใจไปคือแบบโอ้นี่กูทำอะไรอยู่วะเนี่ย อันเนี้ยบางโตจ่ายค่ารถค่าอะไรเรียบร้อยหมดแล้วอ่ะบางโตก็จะมีเวลาที่พอที่จะมีเก็บตังค์ไว้กินข้าวกินอะไรอยู่ 3-4-5 วันเนี้ย บางโตก็ขอขายราคาปกติเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวถึงเที่ยงคืนวันเนี้ยเนี่ย 2,000 2,000 2,500 เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ถึง พอเลยเที่ยงคืนวันนี้ก็เป็น 2,500 3,000 แล้วก็ 3,000 เหมือนเดิมแล้วนะ เอาราคาเก่าเนี่ยราคาที่บางโตลงตอนนั้นที่หาตังจ่ายค่ารถอ่ะคือต้นเนี้ย 2,000 ต้นนี้ 2,000 ต้นนี้ 2,500 นะก็เอาราคานั้นละกัน นะครับถึงเที่ยงคืนนะถึงเที่ยงคืนพอเลยไปแล้วก็บางโตขายราคาเดิม นะครับ <coughs> ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับก็ เห็นคลิปบางโตก็ฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตาม นะครับกดถูกใจกดแชร์กดติดตามใน YouTube Facebook TikTok Instagram ด้วยนะครับนี่ต้นนี้ไม่ได้เข้าไปดูนานแล้วเนี่ยดูสูงมากเลยเนี่ย เดี๋ยวมันเต็มฟอร์มบางโตก็ขาย 5,000 แล้วสูงใหญ่สูง 1.50 เมตรได้ นะครับแล้วเป็นแดงพญาเพิ่มทรัพย์ซึ่งพุ่มบนสวยพุ่มล่างก็สวยนี่พุ่มล่างรอเต็มอีกนิดเดียว เนี่ย นะครับก็ใครจะเอาตอนนี้บางโตขอ 4,000 เด้อเดี๋ยวพอเลยจากนี้ไปพอมันพุ่มเต็มอะไรเรียบร้อยบางโตก็ขอ 5,000 เด้อ นะครับอันนี้ขอ 8,000 เนาะตอนนี้ขอ 7,000 อยู่เดี๋ยวเนี่ยเห็นเปล่ากิ่งมาแล้วเนี่ยพอดอกไม่มากิ่งมันมากิ่งวิ่งเร็วเลยเห็นป่ะพุ่มแน่นต้นใหญ่สวยเลยเนี่ย บางโตไม่อยากให้ไม้มันออกดอกเยอะหรอกเพราะว่าอยากให้กิ่งมันวิ่งเยอะวิ่งเยอะๆมันจะได้ต้นใหญ่ไว เนี่ยต้นนี้ต้นนึงเนี่ยมันบ้าดอก มันกินปุ๋ยขี้ไก่แล้วมันบ้าดอกเนี่ยกว่าจะแทงเนี่ยแทงดอกอีกแล้วนะครับพอแทงดอกแล้วไม้มันจะหยุดเนี่ยอย่างเงี้ยบางโตชอบเพราะว่ามันจะแทงกิ่ง มันจะวิ่งกิ่งมันจะวิ่งเนี่ยแทงดอกเนี่ยบางโตเด็ดออกหมดเลยนะครับให้มันแทงกิ่งให้มันแทงยอด พอมันแทงยอดแล้วพุ่มมันจะมาเร็วไงพอมันแทงดอกมันก็ให้ดอกอยู่เงี้ยมันไม่ยอม มันไม่ยอมแทงยอดอ่ะมันก็ไม่พุ่มไม่เต็มสักที นะครับมันกินปุ๋ยขี้ไก่ไงกินปุ๋ยขี้ไก่ในปุ๋ยขี้ไก่มันมีฟอสฟอรัสสูงอ่ะมันจะให้ดอกด้วยให้ดอกดีเลยนะแต่มันไม่ได้แบบดีแบบปุ๋ยเคมีนะ มันเป็นปุ๋ยที่แบบลงตัวนะครับคือให้ปุ๋ยขี้ไก่แล้วก็ฮอร์โมนเร่งรากทุกสัปดาห์ปุ๋ยขี้ไก่นี่ก็ให้3 เดือน4 เดือนครั้งนะไม่ได้ให้บ่อยนะ ให้ทีนึงเนี่ยใช้ไปได้3 เดือน4 เดือนเลยนะกว่าปุ๋ยมันจะหมดอ่ะ นะครับเพราะนั้นมันเป็นอะไรที่แบบ ลงทุนน้อยอ่ะประหยัดนะครับบางโต บางโตลดต้นทุนหมดแหละเพราะไม้บางโตขายราคาเนี้ยโอ้โหมันขายแพงขายราคานี้แล้วจะมาใช้ปุ๋ยแพงๆอะไรบางโตไม่ใช้หรอกแล้วมันก็ไม่ได้แตกต่างจากปุ๋ยแพงอะไรเนี่ย กินปุ๋ยขี้ไก่ให้ทั้งใบทั้งดอกดูขนาดหน้าฝนอย่างเงี้ยเนี่ยดอกก็มาใบก็มาเนี่ยนี่จะแทงดอกรอบใหม่แทงใบรอบใหม่อีกแล้วเนี่ย นะครับบางตัวว่ามันโอเคอะก้านกิ่งก้านก็ดี ทรงต้น คือผิวพรรณก็ดีอ่ะกินปุ๋ยดีอ่ะแล้วก็ประกบกับให้ฮอร์โมนไปด้วยทุกอย่างก็โอเคนะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วไม่มีสูตรเด็ดเคล็ดลับหรอกครับใช้ของถูกๆฮอร์โมนก็เป็นฮอร์โมนที่บางโตทำกันเอง ปุ๋ยก็ใช้ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดของเพชรดานะครับก็เป็นปุ๋ยที่ทำมาจากโรงไก่ระบบปิดอ่ะอัดเป็นเม็ดแล้วก็เติมไคโตซานลงไปหลักๆเลยก็มีไคโตซานในเปลือกหอยเปลือกปูเปลือก ปลาทะเลเนี่ยแหละลงไป นะครับแล้วก็เติมฮอร์โมนลงไปนะครับก็เป็นปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดเนี่ยให้ผลผลิตดีๆอย่างเงี้ย ถุงละ150รวมค่าจัดส่ง นะครับชุดละ300อ่ะใช่ไหม ใช่ชุดละ300ขายถุงเดียวไม่ได้ขายถุงเดียวค่าส่งมัน75 บาทมันไม่ไหวมันโต ไม่มีกำไร ต้องไป2ถุง10 โลก็300เดี๋ยวรอหน่อยปุ๋ยหมดนะครับรอเดี๋ยวพรุ่งนี้แหละเห็นพี่แหลมบอกว่าพรุ่งนี้น่าจะได้นะครับ เนี่ย ก็เห็นคลิปบางโตก็ฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตามนะครับใน YouTube Facebook TikTok Instagram นะครับสั่งต้นไม้ก็ตรงนี้เลย Line @Little Garden ข้างล่างนี้มี A กลมๆนำหน้ามีแอดนำหน้านะครับ Little Garden ใน Facebook ก็อยู่ข้างบนมี A กลมๆนำหน้า Little Garden ใน TikTok ก็อยู่แถวนี้ใน Instagram ก็ข้างล่าง นะครับ สั่งใน LINE แอดอะรวดเร็วทันใจว่องไวหายห่วงนะครับมันจะได้ไม่หลงไม่ลืมไม่เลือนกันทุกอย่างมันเป็นลายลักษณ์อักษร จะส่งจะช้าจะเร็วจะอะไรมันจะได้รู้ส่งอะไรลูกค้าสั่งอะไรบางโตส่งอะไรมันรู้กันหมด แจ้งเลขพัสดุแจ้งอะไรลงเป๊ะนะครับที่อยู่ผู้รับผู้ส่งมีที่เก็บ นะครับสะดวกรวดเร็วทันใจว่องไวหายห่วงนะครับชวนชมบางโต เลี้ยงง่ายตายยากชวนชมบางโตสวยจริงสวยทนสวยนานสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับรักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจต่อกัน การค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจนะครับความกตัญญูรู้คุณคน จะทำให้คุณนั้นเจริญรุ่งเรืองตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับทำกิจการงานใดก็จะประสบความสำเร็จอย่าหลงลืมบุญคุณคนนะครับอย่าอกตัญญูคนที่คอยช่วยเหลือเราในวันที่เราลำบากวันที่เราเดือดร้อนวันที่เราไม่ค่อยมีสตังค์อ่ะวันที่เราจนอ่ะวันที่เราแบบต้องลำบากยากแค้นอ่ะมีคนมาช่วยเราอ่ะมีคนมาดึงเราขึ้นมาจากความทุกข์ยากตรงนั้นมีคน ช่วยเราขึ้นมาให้พ้นจากความยากลำบากตรงนั้นนะครับนั่นน่ะเป็นบุญคุณกันตลอดชีวิตนะข้าวหนึ่งจานน้ำหนึ่งแก้วก็เป็นบุญคุณกันตลอดชีวิตอย่าหลงลืมบุญคุณคนนะครับเหมือนกับเราติดกระดุมใส่เสื้อผ้าส่องไปในกระจก ทำอะไรก็ได้นั่นน่ะมันสะท้อนกลับมาให้เราเห็นถ้าหลงลืมบุญคุณคนแล้วทำมาหากินไม่ขึ้นไม่เจริญ นะครับแล้วก็ครอบครัววงวานลูกหลานนี่ลำบากชิบหายไว้ปวงหมดแหละ นะครับเรื่องง่ายๆ ทำไม่ยากหรอกครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆแล้วทำยากเรื่องง่ายๆแต่ทำไม่ยากหรอกครับไม่หลงลืมบุญคุณคนรู้จักบุญคุณคน นะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ